ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Arthel Gamer นะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นกัปตันอเมริกานั่นเองนะ เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ ในหนังเท่มาก เดี๋ยวผมจะไปอธิบาย skill ให้ทุกคนฟังนะครับ จะอธิบายทีละ skill เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าตัวกัปตันอเมริกาเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับทุกคน ผมก็จะอธิบาย skill แรกเลยนะครับ skill แรกอ่ะมันอาจจะดูเหมือนต่อยธรรมดานะครับของในส่วนของกัปตันอเมริกา แต่ทุกคนสังเกตนะ ผมต่อยไปแล้วทำไมมันถึงปาอยู่ดีๆปาโล่ขึ้นมา มันมีในส่วนของ stat นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ ผมต่อยเวนอมหนึ่งที มันจะมี stat ขึ้นมาหนึ่งนะครับ หน้าหน้าหน้าจอเราเลย มันจะเป็นหลอดขาวๆเห็นไหมครับทุกคน อันนี้คือเราได้ stat หนึ่งนะ พอเราตีเป็น stat สองปุ๊บ มันจะกลายร่างเป็นสี่ stat สี่ stat เนี้ยคือเราปาโล่ได้นะทุกคนสี่ที แต่ว่าเราต้องรีบปาก่อนที่เวลามันนับจะเสร็จนะทุกคนเห็นไหมมันมีเวลาห้าวิให้เราปาสี่ที นี่ครับทุกคน เนี่ยแหละคือความโหดของกัปตันอเมริกานะครับทุกคนก็คือเป็นตัวตีใกล้ที่ตีไกลได้นะ ตีสองทีแล้วเราก็ปาโล่สี่ทีแล้วเราก็ถอยออกมาอย่างนี้ได้นะทุกคนอ่ะนี่คือ skill ตีธรรมดานะ ให้ทุกคนรู้ก่อน ส่วน skill ถัดไปคือ skill กัน อันนี้เวลาเรากันทุกคนจะเห็นใช่ไหมครับว่ามีเลือดขึ้นมา สี่ร้อย ทุกคนก็จะใช้ในการกัน damage ได้ เวลาเราจะลุยเข้าไป แต่มันมี trick พิเศษครับทุกคนที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้หรือใครรู้ก็ก็ก็ฟังได้นะครับทุกคนเออก็ skill นี้ก็คือเมื่อเราไปยืนใกล้ๆศัตรูมันจะสะท้อนนะทำไมถึงเราต้องยืนใกล้ๆศัตรูถึงจะสะท้อน จริง ๆ แล้วมันสะท้อนตั้งแต่ไกลแล้วครับทุกคนแต่ทุกคนเห็นไหมครับว่ากระสุนศัตรูอ่ะมันไม่แม่นนะครับทุกคน ถ้าเรายืนไกลๆแต่ถ้าเรายืนใกล้มันโดนศัตรูแน่นอนนะทุกคน เนี่ยมันโดนแน่นอนนะทุกคน เท่ากับว่าเราสามารถใช้ skill โล่เนี้ยทั้งกัน damage แล้วก็สร้าง damage ได้ถึง สี่ร้อย ภายในการกันอย่างนี้ครับทุกคน ถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์มากสำหรับคนที่รู้ skill นี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับทุกคน มีประโยชน์มาก ส่วน skill ถัดไป skill shift ในการวิ่งนั่นเองทุกคน แต่ทุกคนอาจจะคิดว่าวิ่งเฉยๆได้ได้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับทุกคน ทุกครั้งที่เราวิ่งอ่ะมันโดดสูงได้ครับทุกคน มันสามารถโดดสูงได้ครับ แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือเราสามารถวิ่งแล้วถือโล่ได้ทุกคน เพื่อย่นระยะในการโดนละลายโล่ไปโดยเสียเปล่า เราสามารถวิ่งเข้าไปหาศัตรูโดยที่ โดยที่เราสามารถกดคลิกขวาอยู่ได้นะครับทุกคนประมาณนี้เลย แล้วเราก็สามารถกระโดดสูงเพื่อขึ้นไปอย่างนี้ได้ ขึ้นไปที่สูงต่างๆ ที่ตัวละครบางตัวอาจจะขึ้นมาไม่ได้นะครับทุกคน และที่เราต้องขึ้นที่สูงเพราะอะไรนี่เดี๋ยวผมจะสอน skill shift ต่อไปนั่นก็คือ เมื่อเราใช้ skill shift ค้างไว้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วกด spacebar มองไปที่พื้นจะเห็นโล่ เราสามารถคลิกซ้ายเพื่อ stun ศัตรู มันจะไม่ stun จนศัตรูยิงไม่ได้ไม่ใช่ แต่เป็นการแค่ยกตัวศัตรูลอยขึ้น แต่ถ้าศัตรูที่เราทำอ่ะมันเป็นตัวยิง มันก็ทำให้เป้าเขาอ่ะเคลื่อนออกจากเพื่อนเรานั่นเองครับทุกคนทำให้เขายิงไม่แม่นนั่นเอง เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับทุกคน เราสามารถพุ่งไปพุ่งไป stun เขาให้เขาลอยขึ้นได้ แล้วทำ damage ด้วย แล้วเราก็สามารถต่อยต่อได้สองที แล้วเราก็อาจจะใช้โล่สี่ทีถอยออกมาอย่างนี้ได้นะครับทุกคน ส่วน skill ต่อไปคือ skill F skill F เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันพุ่งเอาโล่เข้าไปกระแทก ทุกคนอาจจะใช้แค่ F อย่างเดียวในการพุ่งเข้าไปกระแทกใช่ไหมครับทุกคนอย่างเงี้ย เออแต่จริง ๆ แล้วอะ skill พุ่งอะมันใช้ได้ มันใช้ combo กับ skill ตั้งโล่ได้ครับทุกคน เราสามารถกด shift วิ่งเข้าไป แทนที่เราจะปล่อยให้โล่เราละลาย เราก็อาจจะพุ่งเข้าไปปุ๊บศัตรู แล้วศัตรูที่โหมยิงมาที่เรา ก็จะทำ damage อะไปสู่ศัตรูตัวข้างหน้าของเรานั่นเอง นั่นก็คือตัวแท้งหรืออาจจะเป็นตัวตัว ดี พี เอส ที่เราเข้าไปล้วงเขานั่นเองนะครับทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะกลับไปชกธรรมดานะครับทุกคน ประมาณนี้เลยครับทุกคน เป็นอะไรที่ค่อนข้างค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับสำหรับตัวนี้ และ skill สุดท้ายนั่นก็คือ Assemble นั่นเองนะครับทุกคนก็คือ skill ulti นี่ทุกคนจะทำให้เราอ่ะมีเกราะนะครับ แต่เกราะมันไม่ได้หายไปนะ มันสามารถเพิ่มได้ด้วยการชกนั่นเองทุกคน ถ้าเรายิ่งทำ damage เราจะยิ่งได้เกราะมา เท่ากับว่าเราแทบจะเป็นอมตะเวลาเราใช้ ulti เลยนะครับทุกคน เราแทบจะเป็นอมตะเลยนั่นเอง แต่ไม่ใช่เราคนเดียวครับทุกคน ถ้าเรากด Assemble จะมีทางเป็นรูปธงอเมริกาข้างหลังนะครับทุกคน เพื่อนคนไหนที่วิ่งตามธงเนี้ยเราอ่ะจะได้เกราะกับกับความเร็วแล้วก็ความเร็วในการโจมตีตามมาด้วยนั่นเองนะครับทุกคน แล้วเวลาเราชกเนี่ยเกราะก็จะเพิ่มถูกไหมเพื่อนเราก็จะเกราะเพิ่มเหมือนกันทุกคน หมายถึงว่าเพื่อนเราก็สามารถยิงแล้ว damage ทำให้เกราะเพิ่มได้เหมือนกัน เท่ากับว่าคนที่เขาเล่นเป็นอ่ะเขาก็จะวิ่งตามกัปตันอเมริกามา แล้วก็ไปทำ damage ให้กับตัวข้างหลังนั่นเอง หรือว่าไปบุกพวกศัตรูที่เป็นอยู่ข้างหลังนั่นเองนะทุกคน เราก็จะสามารถทำให้เพื่อนเราเป็นอมตะได้นั่นเองสำหรับคนที่เล่นเป็นนะ ที่เขาวิ่งตามกัปตันอเมริกานะครับ แต่ถ้าใครคนไหนเขาไม่ได้เล่นวิ่งตามกัปตันอเมริกาเขาก็จะไม่ได้ buff นี้นั่นเองนะครับทุกคน หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นส่วนใหญ่เขาก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่า skill ทำไง เราสามารถ assemble แล้วเราวิ่งไปใส่เขาอย่างนี้ได้นะครับทุกคนเพื่อให้เขาได้ buff เรานะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อย มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าบางทีอ่ะบางทีเราเราวิ่งไปอ่ะเขาก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรบางทีเขาตายก่อนที่เราจะวิ่งไปถึงเขานะ ถ้าเขาวิ่งตามเราอ่ะศัตรูก็จะมายิงเราเขาก็จะเขาก็จะเป็นอมตะไปกับเราวิ่งไปข้างหน้าได้ แต่ก็แล้วแต่วิธีการเล่นหรือว่าแล้วแต่ตาแต่ละตานั่นเองนะครับว่าแต่ละคนเขาเล่นกันแบบไหนนะทุกคนอันเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปเล่นให้ดูนะทุกคนว่ากัปตันอเมริกาที่เป็น step ของผมเนี่ยประมาณไหน อาจจะไม่เก่งนะเท่าเท่าทุกคนหรือว่าอาจจะไม่เก่งเหมือนคนอื่นนะแต่ว่าสไตล์ผมจะเล่นประมาณนี้นะครับทุกคนทุกคนก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับทุกคนโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูผมเล่นกันนะครับ
ไม่ตลกนะครับ
ตอนนี้ก็
อา ๆ ฮีลก็ได้
พร้อมลุยแล้วครับ ทุกคนมาจัดไปจัดไป
ไม่ใช่ยืนบื้อ ๆ ให้เขาตีนะครับ
เฮ้ยรู้สึกผิดเลยว่ะ
<chuckles>
เฮ้ยนี่แหละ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 
อืม กลับมารับฮิวก่อนนะครับทุกคน
อืมอืมอืม
นี่เราพุ่งเข้าไปหาเขาโดยที่เรากางโล่ก่อนนะทุกคน เพื่อที่เราจะไม่โดน damage นะอย่างนี้นะทุกคนนี่ เราค่อยเข้าถึงตัวเราค่อยต่อยนะ นี่เรียบร้อยตายหนึ่งนะครับทุกคน นี่พุ่งเข้าไปโดยถือโล่ก่อนนะ เรียบร้อยครับ พอก่อนครับทุกคนน่าจะลึกไปเดี๋ยวเราถอยก่อน โอเคประมาณนี้ครับทุกคน เราก็ เราถือโล่เข้าไปแล้วก็พุ่งเข้าไปหาเขาก่อนนะเราจะไม่โดน damage แล้วเราเข้าไปต่อยเขาพอถึงเวลาเราจะออกอะโล่มันก็จะชาร์จพอดีนะ ถ้าฝั่งนู้น damage มันไม่แน่หนาเกินไปนะครับทุกคน
เอ้ ยได้ฮิวหรือเปล่า support
นี่ครับทุกคน
รอดูดีกว่า
นี่ครับวิ่งมีเดอะฮักนะทุกคน นี่ นี่ครับผมก็จะถอยออกมา แล้วผมก็กางโล่นะทุกคนนี่อย่างนี้เพื่อถอยออกมา นี่ ครับรับฮิวก่อนโอเคสวยเฟิร์ส ผมรับฮิวแล้วก็รอโล่เราชาร์จนะ
ผมเล่นเป็นผมดูช่องพี่เจมา
รอรอโล่ชาร์จแล้วเราก็เข้าไปใหม่ครับทุกคนนี่ เข้าไปอย่างนี้เลยพุ่งเข้าไปเลยอย่างนี้ปึ๊บ
ตอนนี้เดี๋ยวฮิวฮิวไม่มาฮิวมาแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย กดตัว C ไปเลยครับทุกคนอันนี้คือพลังของเมื่อไอ้นี่กับเทพเจ้าทอนะเราก็จะตีไกลนะ เรียบร้อยครับทุกคน
ข้างหลังมา
ไปไปไปช่วยหลังก่อนครับเราก็สามารถกระโดดไกลอย่างนี้เพื่อไปช่วยหลังได้นะทุกคนนี่ กันได้ เดี๋ยวรอรอศัตรูมาก่อนนะครับทุกคน
ไหนวะ
เขาตายกันหมดแล้วนะ นี่ผมก็จะกางโล่วิ่งเข้าไปเลย
จริงเช่าหลังโหล
อย่างนี้เลยสวยครับกระแทกเลยครับเขา warp หนีนะ นี่ครับเรียบร้อยตาม
จริงเช่าหลังโหล
ยาวๆครับทุกคนชิวๆตอนนี้ มาครับทุกคนเดี๋ยวนี่เราก็กางโล่แล้ววิ่งเข้าไปอย่างนี้นะนี่ นี่แล้วเราก็พอเขามาประชิดเราก็สู้กับเขาเลย อย่างนี้นะทุกคน
โอ้ย ร่วงบันได
แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีก็ถอยออกมาได้นะทุกคน มารับห้องรับฮิวให้เรียบร้อย
รู้สึกปวดหัวตัวร้อน
รู้สึกปวดหัวตัวร้อนก็กางโล่นะทุกคน
โอ้ยหน้ามืด
นี่ครับเรียบร้อยครับกด C เลยครับนี่มันก็จะชิ่งทุกตัวนะถ้า C กด C
ใจเย็นใจเย็น
แล้วพอเรา assemble ปุ๊บเราก็จะไม่ตายนะทุกคนเราก็จะเป็นอมตะ
ไม่
เรียบร้อยครับทุกคน เรา assemble อยู่นะเห็นไหมครับทุกคนเกรียนมากครับ อันติของกัปตันอเมริกา
ยอดคิวก็เท่ากัน
สวยงามมากครับทุกคน
แอซิดก็หก โอ้แทงอะไรศูนย์
<laughs>
เอ้ย
ก็คือว่าเท่ากันเลยนี่ มาครับทุกคนไปเดี๋ยวครั้งนี้ถ้าเราชนะเราก็คง ชนะแล้วนะ ถ้าไม่แพ้นะ
ช่องอาเธอร์นี่เขาสอนมาดี
ถ้าเราชนะก็คงชนะ
ชนะนะครับ
ไม่เจอกัน
นะ
ไม่ได้แพ้นะทุกคน
ทีมนี้
ถ้าชนะคลิปนี้ก็จะได้ลงนะครับถ้า
ใช่ครับทุกคน
ไม่ได้ลงก็แพ้นะครับ
ไม่ได้ลงแพ้นะครับ
เฮ้ยกดตัวจีได้
มันไม่ได้ฮิวรัวนะ ไม่ต้องเลือก
นี่ข้างล่างมันมาแล้วครับมันเกาะหัวกันมาด้วยเดี๋ยวเราจะถือโล่เพื่อพุ่งเข้าไป
มันก่อ
นี่แน
หาเขา
บอร์ดมา
่
แต่เราต้องดูเพื่อนก่อนนะ
ประกัด
เราเล่นกัปตันอเมริกาต้องดูว่าเพื่อนมาครบยังนี่ เราก็จะพุ่งเข้าไปอย่างนี้เลย นี่แล้วเราก็ค่อยต่อยนะทุกคน โอเค ให้เห็นท่าไม่ค่อยดีก็โล่ถอยออกมานะทุกคน
ฝั่ง
อุ้ย
อุ้ยมันอติเอามันตายมันตาย
นู้นคนก๊อปใครวะ
เราก็หลบก่อนนะทุกคนรอรอโล่เราชาร์จแป๊บนึง โอเค แล้วเราก็ถือโล่ออกไปนะทุกคนวิ่งเข้าไปเลย
อืมหืมหืมหืม
พุ่งใส่ต่อยเลยครับ ลุย โอเค เปิดโล่ใส่ฟ้าตีเลยครับทุกคน ดันกดดันเข้าไป ไม่ไหวถอยครับ ไม่ไหวก็ถอยออกมาก่อน โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน กระโดดพุ่งไปเลยครับ เพราะว่ามัน ulti หลบหลบ
เฮ้ยโดน
ulti
ขยับไม่ได้สวปสวับสวปสวปได้ผมมีตัวปลอม
โอเค เรียบร้อยครับทุกคน กระโดดหลบ ulti ไปนะสวยๆนะครับทุกคนไป
ช่วยด้วยข้างหลัง
เราไปข้างหลัง
ไม่ต้องช่วย
เออต้องให้ช่วย
อะไรแทงมาไหมไม่ต้อง
นี่เพื่อนยังไม่มานะ รอดูเพื่อนด้วยนะทุกคนเวลาเล่น
นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวเราไปทางมุมนี้กัน น่าจะมามุมนี้ นี่ตรงนี้ healer heal เราไม่ถึงนะ
สวัสดีครับอืมสวัสดีครับ
เราต้องระวังด้วยนะ โอเค เดี๋ยวรอก่อน รอมันลงมานะทุกคน นี่มาแล้วอ้อมมาแล้ว นี่นี่เขาอ้อมมาเขาอ้อมมา
เออมันมี quest ให้ใช้สเปรย์สองครั้งเออใช้สเปรย์ด้วย
อยากกอบว่าแต่ว่า
โอเค
สองครั้ง
ไป
จะเป็นคืออะไรวะ
เกมใช้สเปรย์ด้วยกดตัวทีค้าง
อ๋อ
อ๋อใช้สเปรย์ได้ด้วยเหรอ
นั่นข้างบน
พ่นแล้วพ่นแล้ว
มันต้องใช้มันเป็น quest ประจำวันอะ
โอเค พุ่งเข้าไปใส่เลยครับ
พุ่งเข้าไปใส่เลยครับจังหวะนี้ครับอืมตีครับตี
โอ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน มัน ulti นะครับทุกคน
เฮ้ย
อืม
โดนอันตีนี่เอง
โอ้ยฮิวฮิวหน่อยครับฮิวหน่อยครับโอ้ยฮิว
ตายแล้วโดนอันตีทำไมแทงไม่กันน่ะ
เดี๋ยวผม
เอ้
เราเราอยู่ใน
ย
capture เพื่อไอ้นี่ก่อนนะ เพื่อยื้อไว้นะทุกคน โอเค
เนี่ยเอาดิมันจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอเคสวย สวย ต่อยไปเลยครับ ต่อยไปยาวๆ ตายแน่นอนโค้ดสวย
อ้าวกอบมาแล้ว
เรียบร้อยครับทุกคน
I am Groot
ประมาณนี้ครับทุกคน ประมาณนี้ นี่ ถือโล่เพื่อเข้านะครับทุกคน ถ้าไม่ work ก็ถอยได้นี่ เห็นไหมครับทุกคน หลบก่อน หลบก่อน รอโล่ชาร์จให้ครบ สี่ร้อยนะทุกคน ค่อยเดินเข้าไปนะ งั้นจะไม่ถึงตัวศัตรูเอานะครับ โอเคเข้าเลยปึ๊บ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 
I am Groot
นี่ ให้เขามายิงที่เรานะ รอโล่ชาร์จก่อน
เฮ้ย
อุ้ย
นี่เรียบร้อยครับทุกคน
เฮ้ยโดนอีกแล้วแต่สวปได้สวปได้สวปตัว
เรียบร้อยโดนนำโดนนำ
ปึ้
ปลอม
ง พุ่งลงมาเลยครับ
อ้าวมันยอมสละ
Assemble เลยครับ เรียบร้อย ไม่มีวันตายครับท่านี้ เข้าเลยครับทุกคน เรียบร้อย ตายหนึ่งครับ ทุบต่อครับทุกคน ตีต่อ
ต่อครับทุกคนนี่แน่
นี่แน่อุ๊ยมันอยู่แค่เอื้อมเองอะไปไม่ถึงอะโดนลัด <laughs> โอเค ไปครับ อู้สวยงามครับ เนี่ยก็เล่นประมาณนี้ครับ ในส่วนของ
อุ้ย
อุ้ย
โดนด่า
นิสัยไม่ดีนะครับเป็นคนอย่างนี้นะครับต้องต้องด่ามันนะครับ
ไม่เป็นอย่างนี้ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างนี้ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับทุกคน
ไม่ได้นะครับ
ใช่ กัปตันอเมริกาผมก็เล่นประมาณนี้นะ ถ้าทุกคนมี มีวิธีเล่น
ไปเล่นโอเวอร์สอง
ที่ดีกว่านี้ก็ลองดูนะ ทุกคน โอเค ตอนนี้พี่นนท์เขาก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ไปครับ เพราะเขาตึงจริงครับทุกคน โอเค ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย